สวัสดีค่ะพี่น้องคะ มาค่ะพี่น้องคะ กินข้าวนำกัน มื้อนี้กะสิมาเว้าในเรื่องของตอนที่โดนจำกัดการสร้างรายได้เป็นระยะเวลา 85 วันเนาะพี่น้องเนาะ หลายๆ ท่านเพิ่นก็ทักเข้ามาหลังบ้านว่า เจ้าเฮ็ดแบบใด ทางระบบคือปลดให้เจ้า นู่นนี่นั่น ของข้อยโดนมา 6 เดือนแล้ว ของข้อยโดนมาสิเป็นปีแล้ว คือยังบ่ปลดจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้องคะ เดี๋ยวจะมาพูดรายละเอียดให้ฟังเด้อพี่น้องเด้อ ของข้อยนี่เนาะ เท้าความไปก่อนที่จะโดนจำกัดการสร้างรายได้ คลิปนั้นที่เขาจำกัดอะ ทางระบบเขาแจ้งมา แจ้งมาว่าคลิปนี้ทางระบบลบให้คุณอัตโนมัติแล้วนะ คุณทำผิดมาตรฐานชุมชนของเรา เกี่ยวกับหาผลประโยชน์ทางเพศจากผู้ใหญ่ อันที่ข้อยโดนเด้อพี่น้อง ข้อหาที่ข้อยโดน ระบบเขาก็แจ้งมา ลบให้เราอัตโนมัติ แล้วเขาก็จะให้โอกาสเรายื่นอุทธรณ์ตรวจสอบพี่น้องคะ ให้โอกาสเรายื่นอุทธรณ์ตรวจสอบว่าเราทำผิดจริง หรือว่าระบบอาจจะตรวจสอบช่องของเราผิดพลาดไปจั่งซี้นะพี่น้อง ถ้าเฮามั่นใจว่าคลิปของเฮาบ่ผิด เราก็อุทธรณ์ตรวจสอบไป ข้อยก็ได้อุทธรณ์ตรวจสอบไปเทื่อหนึ่งค่ะพี่น้องคะ เมื่ออุทธรณ์ตรวจสอบไปปุ๊บ ระบบก็แจ้งมาทันทีเลยว่า เสียใจด้วย เราได้ตัดสินคลิปของคุณแล้วว่าผิดจริงนู่นนี่นั่น แม่นบ่คะพี่น้องคะ ก็เชื่อมั่นในการตัดสินใจของทางระบบค่ะพี่น้องคะ แล้วทีนี้หลังจากนั้นเขาก็จำกัดมาเป็นระยะเวลา 85 วัน ในระหว่างที่โดนจำกัดตรงนั้นนะคะพี่น้องคะ ข้อยเฮ็ดจั่งใดแน่ ข้อยก็ไปไล่ลบคลิปค่ะพี่น้องคะ ไล่ลบคลิปที่จะเข้าเกณฑ์เสี่ยงๆ ที่มีลักษณะคล้ายๆ กันกับคลิปที่ข้อยโดนจำกัด คลิปที่ลักษณะคล้ายๆ กันที่ข้อยโดนจำกัด จะยอดวิวคลิปนั้น 5 ล้าน ข้อยก็ลบ ยอดวิว 2 ล้าน ข้อยก็ลบค่ะพี่น้องคะ ข้อยลบเยอะมาก คลิปที่มันมีลักษณะคล้ายๆ กันกับคลิปที่โดนจำกัด แล้วหลังจากนั้นลบอะไรเสร็จเรียบร้อย ข้อยก็ลงคลิปค่ะพี่น้องคะ ลงคลิปบางทีก็ลงเป็นคลิปวิดีโอยาว บางทีข้อยก็ออกมาไลฟ์สด บางทีข้อยก็โพสต์แค่รูปภาพ บางทีข้อยก็โพสต์แค่ข้อความ บางทีข้อยก็ลงแค่คลิปสั้นหรือมื้อละคลิปหรือว่าสองคลิป แต่พยายามให้ช่องของเราเนี่ยเกิดความเคลื่อนไหว แล้วก็พยายามทำคลิปให้มันมีความเป็นต้นฉบับของเรา ใช้เสียงของเราพากย์เอง สิบ่ค่อยเอาเสียงดนตรีอีหยังที่มันแบบว่าเฮาบ่เคยใส่มาก่อนน่ะ เอามาใส่ในช่องของเรา เพราะกลัวจะผิดซ้ำซ้อนซ้ำซาก อาจจะทำให้ทางระบบเนี่ยตรวจสอบเจอ แล้วทำให้ความผิดของเราเพิ่มขึ้นไปอีก แล้วจะทำให้ช่องของเราเนี่ยโดนจำกัดนานกว่าเดิม จากที่จะโดน 15 วันก็จะกลายเป็น 1 เดือน หรือว่า 3 เดือน หรือว่า 6 เดือน หรือว่า 1 ปี หรือว่าอาจจะตลอดเลย ถาวรเลยก็ได้จั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ ข้อยก็เลยพยายามเฮ็ดคลิปที่แบบว่าธรรมชาติเลย ก็คือสิบ่มีคอนเทนต์คือจั่งเหมือนแต่ก่อนที่ข้อยเฮ็ดที่มันแตกล้านวิวหลายๆคลิปในช่วงนั้นน่ะพี่น้องคะ ข้อยก็เลยสิบ่ค่อยเฮ็ดคลิปในแนวนั้นลง ในช่วงที่รอระบบปลดให้ แล้วทีนี้มันจะมีแจ้งว่าโปรไฟล์ของคุณติดแดงติดอิหยังนะพี่น้องคะ แล้วในช่วงที่ใกล้จะทางระบบจะปลดให้ มันจะมีสัญญาณเตือนมาว่าโปรไฟล์ของคุณเนี่ย มันสิเป็นจากสีแดงนะพี่น้องคะ เป็นเครื่องหมายตกใจสีแดงๆ และจะกลายเป็นเครื่องหมายตกใจสามเหลี่ยมสีเหลืองๆ แบบนี้นี่พี่น้องคะ เดี๋ยวข้อยสิแปะให้เบิ่งนี่ ในคลิปนี้ เดี๋ยวจะเอาขึ้นให้ดู จากสีแดงกลายมาเป็นสีเหลืองตรงนี้ แล้วผ่านไปประมาณ 2 สัปดาห์ ข้อยคิดว่าอาจจะเป็นสัญญาณเตือนที่ดีว่าระบบใกล้จะปลดให้เราแล้วนะ แล้วทีนี้หลังจากนั้นมาก็เป็นจริงด้วยค่ะพี่น้องคะ ครบ 85 วัน ทางระบบก็แจ้งมาตรงที่กระดิ่งแจ้งเตือนว่าคุณสามารถสร้างรายได้ได้ แม่นบ่คะพี่น้องคะ ข้อยก็กดเข้าไปเบิ่ง อุ้ย จริงด้วย เครื่องมือการสร้างรายได้ของเรากลับมาทุกอย่างแล้ว สามารถสร้างรายได้ได้แล้ว แล้วหลายๆท่านเนาะค่ะพี่น้องคะ ถามว่าคนอื่นสามารถปลดให้เราได้ไหม แก้ไขอะไรให้เราได้ไหม ถ้าเราโดนจำกัดการสร้างรายได้นะคะพี่น้องคะ ไม่มีใครสามารถแก้ไขให้คุณได้ นอกเสียจากตัวคุณเอง นอกเสียจากตัวคุณเองไม่สามารถแก้ไขให้กันได้ ขึ้นอยู่กับระบบ ขึ้นอยู่กับระบบว่าเขาจะเมตตาปลดให้เราเมื่อไหร่ แล้วก็ไม่สามารถบอกได้ว่าจะจำกัดกี่วัน คือจั่งของข้อยนี่ ข้อยโดนจำกัดมาหลายเทื่อแล้ว หลังจากที่ก่อนที่จะมาโดนครั้งนี้นานๆน่ะ คือแต่ก่อนก็คือมี 7 วันบ้าง 14 วันบ้าง หรือว่าบางทีก็ 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง อันที่ 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงน่ะ เวลาเราอุทธรณ์ไป ทางระบบเขาก็จะแจ้งว่าเขาตรวจสอบผิดพลาด เขาก็คืนเครื่องมือมาให้เราทันทีจั่งซี้นะพี่น้องคะ แต่บางครั้ง 2 สัปดาห์ หรือว่า 1 เดือน แต่ว่าครั้งนี้มันคือมันนานสุดพี่น้องคะ นานสุดเลย ทั้งที่แบบว่าเท่าที่เคยโดนจำกัดมา ด้วยเราที่แบบว่าอยากมีรายได้เยอะๆ เห็นว่าทำคลิปในแนวนี้ ถึงมันจะเสี่ยงแต่ฉันก็มีรายได้เยอะ เดือนละ 300,000 400,000 ฉันก็เคยได้มาแล้ว ฉันทำคลิปแนวนี้ก็ยังไม่โดนจำกัดจั่งซี้นะพี่น้องคะ ด้วยความติดเป็นนิสัยบัดนี้พี่น้องคะ ก็เลยทำมาเรื่อยๆ ทำมาเรื่อยๆ จนโดน ครั้งนี้คือเกือบ 3 เดือน ว่าง่ายๆพี่น้องคะ เกือบ 3 เดือน นั่นแหละ ก็เลยอยากฝากพี่น้อง พยายามทำคลิปในแนวแบบธรรมชาติ ค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆเติบโต ไม่ต้องก้าวกระโดด พี่น้องคะ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ไม่ต้องปั่นยอดวิวอะไรให้กับตัวเอง ทำไปแบบธรรมชาติ ลงคลิปลงอะไรภายในช่องของเราเสร็จก็ตรวจเช็คหลังบ้านของเรา ทางระบบแจ้งคลิปอะไรผิดมาไหม จั่งซี้เนาะพี่น้อง หรือว่าถ้าลงคลิปลงอะไรเสร็จเรียบร้อย คลิปของเพื่อนเด้งขึ้นมาหน้าฟีดของเรา ไม่ว่าจะเป็นคนที่เราเคยกดติดตามแล้ว หรือยังไม่เคยกดติดตามกัน ยังไม่เคยสร้างปฏิสัมพันธ์ในคลิปของกันและกันนะพี่น้องคะ เด้งมาในหน้าฟีดของเรา คือระบบ AI เนี่ยเขาส่งมาให้เราเพื่อที่จะเข้าไปสร้างปฏิสัมพันธ์ในคลิปในโพสต์ของบุคคลคนนั้น เราก็เข้าไปให้กำลังใจครีเอเตอร์ ถือว่าเป็นการสนับสนุนกันก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันเป็นอาชีพเดียวกัน เฮาก็กดถูกใจ คอมเมนต์ทักทาย หรือว่าส่งสติกเกอร์อะไรก็ได้จั่งซี้ ให้กับเพื่อนคนคนนั้น เราก็ทำแบบนี้ไปแบบธรรมชาติค่ะพี่น้องคะ ผ่านไปดูคลิปของคนอื่น เราก็เห็นเราก็กดถูกใจคอมเมนต์แบบนี้ไปเรื่อยๆ แต่ว่าเราต้องลงคลิปของเราพร้อมเด้ เราต้องทำคลิปทำอะไรในช่องของเราลงด้วย โพสต์รูปภาพ โพสต์ข้อความอะไรลงด้วยนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่หลายๆ คนเพิ่นว่า โพสต์ข้อความไม่ได้แล้วนะ นู่นนี่นั่นเนาะพี่น้องคะ ทำไมจะโพสต์ไม่ได้ โพสต์ได้สิข้อความ แล้วก็มีรายได้ด้วย ที่มันมีเครื่องหมายตกใจสีเหลืองๆ ตรงนั้นน่ะ แจ้งเตือนมาตรงในข้อมูลเชิงลึกตรงนั้นน่ะพี่น้องคะ คือเขาบอกว่าจะลดการเข้าถึงภายในโพสต์นี้เฉยๆ ภายในโพสต์นี้เฉยๆ มันไม่ได้ผิดกฎใดๆ เลย เราไม่จำเป็นต้องลบรูปภาพนั้น ลบโพสต์นั้นทิ้ง เขาแค่แนะนำมาว่าถ้าอยากให้การเข้าถึงดีในโพสต์โพสต์เนี้ย แนะนำให้ใส่รูปภาพด้วย แนบรูปภาพด้วย จะทำให้คุณภาพเนื้อหาเนี่ยสูงขึ้น แต่ถ้าคุณไม่ใส่ก็ไม่เป็นไร คุณก็โพสต์แค่ข้อความแค่ตรงนั้น แต่มันก็มีรายได้เหมือนเดิม เหรียญก็ขึ้นเหมือนเดิมเนาะค่ะพี่น้องคะ ดังนั้นเราก็ทำเหมือนเดิมเด้อ ดังนั้นเราก็ทำเหมือนเดิม ไม่ต้องไปซีเรียส เวลาฟังครีเอเตอร์กูรูหลายๆ ท่านก็ฟังแล้วก็พิจารณา เข้าไปส่องด้วยว่าโปรไฟล์ของเขาเนี่ย มีผู้ติดตามเท่าไหร่ ความน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหนเนาะพี่น้องเนาะ ดังนั้นเราก็นั่นแหละ บ่เว้าหลายเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องอาจจะฮู้อยู่แล้วเนาะค่ะ ก็ตามนั้นเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ถ้าดี มีประโยชน์เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กัน ถือว่าเป็นการสนับสนุนชาวครีเอเตอร์ด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อ